สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาแชร์ การชำต้นทองพันชั่งนะครับ ในกระถาง นี่คือต้นทองพันชั่งนะครับ ทางภาคอีสานทางบ้านผมเนี่ยเขาจะเอาทองพันชั่งนี่ไป ยอดนะครับ ไปไหว้พระนะครับ นี่ครับยอดทองพันชั่ง ก็จะเอาไปเป็นคู่นะครับ เวลาเอาไปไหว้พระก็จะเอาไป5คู่บ้าง1คู่บ้างให้เท่าๆกันนะครับ ก็จะเอาไปเป็นเครื่องบูชานะครับ วันนี้ก็เลยจะมาแชร์ การเพาะแบบง่ายๆนะครับ นี่คือดอกเขานะครับ ดอกทองพันชั่ง ต้นทองพันชั่งนะครับ นี่ผมก็จะปลูกรอบบ้านไว้ให้แม่ไป ไหว้พระทำบุญนะครับ วิธีการก็คือเนี่ยครับ กิ่ง เขาจะมีกิ่งแก่ๆนะครับ นี่กิ่งทองพันชั่งนะครับ ก็จะเอา เหมือนชำกิ่งไม้ทั่วไปครับ เวลาเป็นข้อเขาจะมีกิ่งเนี่ยครับ กิ่ง แล้วก็จะเหมือนจะมีราก เราก็จะตัดเอานะครับ จะตัดกิ่งนี้นะครับ กิ่งที่จะเริ่มแก่แล้ว ตัดกันเลยครับ หักก่อนก็ได้นะครับ หัก ให้เขา แตก ยอดขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะว่าจะใช้ยอดไปการ ไหว้พระนะครับ นี่ครับกิ่ง ผมก็จะชำไว้ปลูกหน้าฝนนะครับ ฤดูฝนนะครับ เขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่ นี่คือกิ่งนะครับ เราก็จะตัด นี่ครับ ตัดใต้กิ่ง ใต้กิ่งให้รากเขาได้ลงนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ รากก็จะเป็น คล้ายๆราก แล้วก็จะเตรียมกิ่งนะครับ ตัดกิ่งใต้ตา นะครับ แล้วก็ ปัก ดินก็จะใช้ดินแบบทั่วไปในการปลูกผักนะครับ อันนี้ก็จะปลูกกับแมงลัก ก็จะชำไว้ปลูกหน้าฝนนะครับ ก็เสียบลงเลย นี่ครับ เสียบไปเลย เพราะว่าเรารดน้ำทุกวันอยู่แล้ว เราก็จะ ประหยัดพื้นที่ไปด้วยนะครับ เพราะว่ากว่าแมงลักจะกินได้เนี่ย ต้นนี้ก็จะโตพอดี เราก็จะสามารถเอาไปปลูกได้พอดี ปลูกเลยครับ นี่ครับ ชำแบบทั่วไปแล้วก็รดน้ำทั่วไปนะครับ เราก็จะได้ ต้นไม้บูชาของเรานะครับ นี่ครับคือผลงานที่ติดแล้วนะครับ เขาก็จะเริ่ม มีรากแล้วก็มีอะไรนะมียอดนะครับ ยอดอ่อนแตกขึ้นมา นี่ครับ วิธีการชำต้นทองพันชั่งก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นต้นไม้ที่เกิดง่ายนะครับแล้วก็ มีประโยชน์เป็นยาด้วยแล้วก็ ชื่อเป็นมงคลด้วยนะครับทองพันชั่ง ไม้พื้นบ้านของภาคอีสานนะครับ ก็จะใช้ในการไหว้พระนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ทองพันชั่งแวบ